นะครับวันนี้เราก็จะมีการเดินทางนะครับไปที่ตัวเมืองโคราชนะครับ ก็จะมีไปเปลี่ยนอะไหล่เครื่องปั๊มลมนะครับมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับจะมีเครื่องปั๊มลม เจ็ดสิบห้า แรงเนี่ยสามตัวนะครับแล้วก็จะมีเครื่องปั๊มลม ห้าสิบ แรงเนี่ยอีก หนึ่ง ตัวแต่แต่จะอยู่ในอีกสาขาหนึ่งนะครับแต่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะครับก็คือเราจะมีไปเปลี่ยนอะไหล่นะครับตัวปั๊มลม เจ็ดสิบห้า แรงเนี่ยเราจะมีไปเปลี่ยน oil filter นะครับ เป็นกรองน้ำมันเครื่องของปั๊มลมนะครับแล้วก็ air filter เป็นกรองอากาศของปั๊มลมนะฮะแล้วก็ oil separator นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแยกลมและน้ำมันนะครับออกจากกันนะครับ จะอยู่ในถังเขาเรียกว่าถัง separator นะครับแล้วก็จะมี oil compressor นะครับตัวนี้จะเป็น ตัวน้ำมันเครื่องปั๊มลมนะครับก็มีการเปลี่ยนอยู่ สี่ รายการครับใน part ของวันนี้นะครับจะเป็น part ของซ่อมหน้างานนะครับวันนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางครับก็ตอนนี้ตีห้าครึ่งเดี๋ยวรอทีมงานมานะครับไปครับ
เราก็มาถึงหน้างานกันแล้วนะครับ อยู่ที่ โคราชแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมีเปลี่ยน oil นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงสามสิบหกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หน้าเครื่องนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามีเปลี่ยน ตัว oil filter นะครับ แล้วก็มีเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันค่อนข้างน้อยลงไปนะครับ หน้างานเราก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องปั๊มลม นะครับ ต่อเข้าตัวแท้งนะครับ แล้วก็มีวิ่งมาที่ ตัว Air Dryer นะครับ ทางด้าน High Low นะครับ อันนี้ก็ Low เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วครับ High เนี่ยขึ้นไปที่ สามร้อย นะครับ ลมเข้าเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ Air Dryer ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ แต่ว่าพอดีว่าลมที่เข้าเนี่ยร้อนนะครับ สี่สิบสอง สามสิบเก้า Air Dryer Stable อี ดี ห้าสิบ เอฟ นะครับ ตัวนี้ลมเข้าอยู่ที่ สี่สิบแปด องศานะครับ ลมออกอยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับ ก็ Air Dryer ยังทำลมได้นะครับ ตัวคอมเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสอง องศานะครับ ก็อุณหภูมิไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะลมทำงานตามปกตินะครับ แต่ว่าทางด้าน high side เนี่ยขึ้นมาที่ สามร้อย นะครับ แล้วก็ทางด้าน low นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่สูงกว่าปกตินะครับ ก็น่าจะมาจากตัวปั๊มลมนะครับ ที่ส่งลมมาค่อนข้างร้อนนะครับ ตอนนี้ปั๊มลมก็คือทำลมไม่พอนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดสอง บาร์นะครับ อันนี้ Air Dryer ก็ตรวจเช็คเสร็จไปแล้วนะครับ ปั๊มลม Stable สาขาจักราชนะครับ ตอนนี้เครื่องทำลมได้ ห้าจุดสอง บาร์นะครับ ตัวนี้ ห้าจุดสอง บาร์ แต่ว่าอุณหภูมิอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ เครื่องใช้งานตามปกติ แต่ลมไม่พอ อินเวอร์เตอร์ run มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือ max speed ของมันแล้วนะครับ ไม่สามารถทำลมมากขึ้นมากไปกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ลมไม่พออย่างที่เคยเคยแจ้งไว้นะครับ นี่อยู่ที่ร้อยแปดสิบ ก็เดี๋ยววันนี้ มีเปลี่ยนตัว oil นะครับ oil filter ตัวหนึ่ง ส่วนตัวอื่นก็น่าจะเป็น service ครั้งหน้านะครับ ที่ว่าจะต้องเข้ามาเปลี่ยนอะไหล่ให้ครั้งหนึ่ง โอเคเครื่องนี้เดี๋ยวรอคนงานหยุดแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ครับ
คอยนะคอยนะ ไหลด้วย ร้อนนะ <laughs> มีไหลไหมเอาไม่ไหลได้ใช้ได้พี่ ตรงเลย มือก็พอ
มือพอใช่ไหม
มือก็พอตึงๆเลย
โอเค เดี๋ยวเติมน้ำมันใช่ไหม
เติมมันพี่
เอาน้ำมันเลย
พอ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  นี่ครับพอเราปิดเครื่องนะครับของตัวปั๊มลมนะฮะ สังเกตดู Adder นะครับจะลงมาเหลืออยู่ที่ ร้อย พี เอส ไอ นะครับตัวนี้ก็คือว่า เอ่อเคยมีการเปลี่ยนคอมไปแล้วนะครับทางลูกค้าได้เปลี่ยนเองนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ ร้อย พี เอส ไอ มา ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ทางด้าน High นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นปกติของเครื่องที่เคยเดินอยู่นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็คือถือว่าปกติ นะครับ Adder ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับที่มีปัญหาก็คือตัวปั๊มลมนะครับคือทำงานหนักนะครับลมก็ทำงานได้อยู่ที่ ห้าจุดสอง นะครับโดยปกติเนี่ยเราตั้งไว้ที่ เจ็ด บาร์นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเกินมากเกินไปนะครับตอนนี้ครับก็เรียบร้อยนะครับทำการซ่อมหน้างานนะครับเปลี่ยนอะไหล่พร้อมกับ service เครื่องปั๊มลมนะครับขนาด ห้าสิบ แรงนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเดินทางไปอีกสาขาหนึ่งนะครับตรงนั้นก็จะเป็นงานเปลี่ยนอะไหล่เหมือนกันนะครับมีสี่รายการนะครับมี Oil Filter Air Filter Oil Save แล้วก็ มีน้ำมันนะครับที่จะต้องเปลี่ยน โอเคครับเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนอะไหล่ครบทั้งสองตัวแล้วนะครับ มีเปลี่ยน oil safe นะครับ มีน้ำมัน มี oil filter air filter นะครับ เรียบร้อยตอนนี้เก็บทำความสะอาดนะครับ แล้วก็กำลัง test เครื่อง test เครื่องหนึ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องที่สองก็จะ test ต่อนะครับ นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับสองเครื่องนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ที่อีกอาคารหนึ่งนะครับ ครับ